สวัสดีจ้า มาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มากินข้าวกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้กินข้าวกับซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือใส่พริกหยวกนำเด้อค่ะเด้อ แล้วก็กับหมูค่ะพี่น้องค่ะ หมูย่าง เป็นสีดำๆเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ มันไหม้ไปนิดนึง แล้วก็กินกับนี่เด้อค่ะเด้อ ปูนะค่ะพี่น้องค่ะ ปูใหญ่ๆน่ะ นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้บ่มีผักเด้อค่ะเด้อ มากินกันค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวแฮง กินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ บ่ได้กินข้าวมาเป็นหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กินแต่อย่างอื่น มาลงมือกินกันเลยเด้อค่ะเด้อ หิวข้าวแฮงหลาย เดี๋ยวกินน้ำก่อนค่ะ มาค่ะมา ซุปบะเขือก่อนนี่ล่ะ บะเขือใส่ไอ้พริกหยวกค่ะ เขาบอกว่าแซ่บ คำแรกก็แซ่บเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าใส่น้ำหลายโพด แซ่บ คุยยากพี่น้อง ใส่น้ำหลายโพด หมูมันดำมาซื้อแล้วค่ะเด้อ มันบ่แม่นไหม้ดอก มันซอสดำ หิวข้าว บ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้ว กินแต่อย่างอื่น เดี๋ยวค่อยไปแกะปู จกข้าวต่อพี่น้องค่ะ แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ บักเขือหวานหวานพี่น้องค่ะ บักเขือสดๆนะ บักเขือกับพริกหยวก <coughs> โอ้ย เจ็บมือละสะบัดนี่ ต้องใส่กรรไกรตัดค่ะพี่น้องจ๋า บ่ได้ตัดไว้นะ นี่เนาะ นี่ เห็นบ่เนี่ย นี่ครับพี่น้องคะ เนี่ย เนื้อปู ตุ้ยกับซุปบะเขือเลยเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ตุ้ยกับซุปบะเขือรส แซ่บ หวานหวานพี่น้องคะแซ่บแซ่บ ตุ้ยกับซุปบะเขือ เห็นไหมเนี่ย มาเจ้าค่ะมาเร็วแซ่บๆ มันนี่เสียงบ่ค่อยแห้งค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> กล้องไว้ไกลโพด คลิปนี้กินอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อบ่ได้เว้าอิหยังดอก กินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องคะ คลิปสามก๊กไว้ทีหลังเด้อค่ะเด้ออันนี้กินข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ คลิปลุงพลก็จะอัปโหลดทีหลังค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้กินข้าวอย่างเดียว มื้อนี้หิวข้าวแห้งตั้งกินข้าวอย่างเดียวพี่น้อง แซ่บแซ่บ ปูอลาสก้าพี่น้องคะ แซ่บอยู่ เนื้อหวานหวาน กินได้บ่ซุหม่องเลยค่ะเห็นบ่เนี่ย กินกับซุปบักเขือข่อยนี่ล่ะ ตอนนี้ลุงพลเลาก็เดินสายเฮ็ดงานเด้อค่ะเด้อ เดินสายคอนเสิร์ตนะพี่น้องค่ะกับหญิงลีศรีจุมพลนั่นล่ะ พวกเจ้าก็สิเบิ่งแล้วเนาะ ก็เลยบ่เว้าค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยมาอัดคลิปกินอย่างเดียว ส่วนเรื่องสามก๊กน่ะสิอัดตอนกินข้าวแล้วเด้อค่ะเด้อตอนนี้ล่ะค่ะกินข้าวเรียบร้อยแล้วยังสิอัด มันหิวข้าวแฮงเนาะ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อค่ะเด้อปูนั่นเนี่ย กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บคือกัน เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะเห็นบ่เนี่ย นี่ จิ้มจิ้มจิ้มโลดเนี่ย แซ่บ หมูทอดก็แซ่บค่ะ ไม่ได้ไหม้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันดำมันดำน้ำซอสซื่อๆ มาเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บ ซื้อมาสองขาจ้ะพี่น้อง สองขาก็กินอิ่มดอกมันหลายนะมันง่ายนะพี่น้องค่ะ <coughs> สองขาก็อิ่มแล้ว เนื้อมันหลายนะปูเนาะเนี่ย พู้นน่ะเห็นบ่เนี่ย เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พู้นน่ะ ขาปูเนื้อหลายๆพี่น้องเนาะ <coughs> แซ่บพี่น้องคะซุปมะเขือ ใส่พริกหยวกบ่เฮ็ดเผ็ดเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดเผ็ดมันกินคำใหญ่บ่ได้ แซ่บแซ่บมาเด้อค่ะ แซ่บคัก เบิดแล้วอันนี้ นี่ก็เบิดแล้ว ยังอันนี้บัดนี้พี่น้องจ๋า โอ้ <coughs> สั่นละ แกะยากเด้อล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่เนี่ย หวานหวานพี่น้องค่ะ เนื้อกะปูหวานหวาน เกลี้ยงแล้ว นี่ค่ะนี่ แล้วปิดคลิปก่อนนะคะเด้อ แล้วจะอัดคลิปไปสามก๊กตอนต่อไปค่ะ อิ่มพอดีจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ